วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบใช่ไหม
ครับวันนี้ที่สิบ
เออเดี๋ยวถ่ายมันหน่อย สิบ เดือนสิงหานะ
ครับ
เออเดี๋ยวหลบทางนี้หน่อยผมจะถ่ายมัน สภาพปัจจุบัน ให้มันเดินไปให้เดินไปให้เดินเดินวนไป
ดอนเดินตามมาเดิน
เดินไปเดินวนไปเออเดินวนไป เดี๋ยวผมถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย เอาจูงไปจูงไป มันก็ยังดีอยู่ อ่ะจูงทางนี้อีกจูงมาทางนี้อีกจูงมา แฟนคลับจะได้เห็น จูงมา แฟนคลับจะได้เห็น หันหน้ามา อืม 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 อืมอืม เดี๋ยว อืม เอานะได้นะเอา